สวัสดีครับผมวัชรพงศ์นะครับจากช่องขายกล้วยไม้จากสวนคชาธารนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ กล้วยไม้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ราชินีแห่งกล้วยไม้เลยนะครับก็ว่าได้นะครับตัวนั้นคือช้างนะกล้วยไม้สกุลช้าง นะครับกล้วยไม้สกุลช้างนะครับหรือชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือจีกันเทีย นะครับเป็นไม้ ที่พบได้ตามป่าธรรมชาติของบ้านเรานะของประเทศไทยเรานะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะสมัยก่อนนี่จะมีตามป่าเยอะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะหายากแล้ว นะแล้วช้างบางตัวนะในป่าก็คงจะหาแทบไม่ได้แล้วอย่างเช่นช้างแดงนะช้างเผือกอย่างเงี้ยจะหายากแล้ว นะส่วนใหญ่ตามป่าธรรมชาติตอนนี้จะเจอก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ พวกช้างกะ นะครับแต่ไม้ตัวนี้นะไม้สกุลช้างเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับเขาเอามาเพาะเลี้ยงในเยื่อนะผสมข้ามไปข้ามมานะผสมพันธุ์จนมีสีสันหลากหลาย นะครับได้เยอะเลยนะมีตั้งแต่ต้นหลักๆนะก็ช้างแดงช้างเผือก นะช้างพลายนะช้างส้มช้างการ์ตูน นะช้างบลู ออกมาทางช้าง กะก็มีนะครับตอนนี้ช้างจะมีสีสันค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีรูปนะขึ้นรูปให้ดูหน้าจอนะครับว่ามีช้างอะไรบ้างนะมีเยอะเลยนะครับสำหรับช้างนะเป็นไม้รากอากาศ นะธรรมชาติเขาเกาะต้นไม้อยู่นะครับเป็นไม้รากอากาศเวลาปลูกนะไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องปลูกอะไรเลยนะแขวนลอยๆได้เลยจะปลูกด้วยกระถางพลาสติกก็ได้นะครับกระถางไม้ก็ได้นะแบบนี้กระถางไม้ นะหรือบางทีจะไปติดตอไม้แบบนี้ก็ได้นะครับไปหาตอไม้ติดก็ได้ บางคนเอาไปติดตามต้นไม้ที่มีที่บ้านนะต้นไม้สดที่เป็นอยู่เนี่ยก็ไปติดได้นะครับติดต้นไม้ได้เลย นะกล้วยไม้ช้างเลี้ยงง่ายนะครับ รดน้ำแค่วันละครั้งนะแสงก็ประมาณ 40% นะอย่าแสงเยอะมากกว่านั้นนะเพราะแสงถ้าแสงเยอะมากเนี่ยใบเขาจะเหลืองใบไม่สวยพอช้างจริงๆต้นก็สวยเราโชว์ใบด้วย นะครับฤดูดอกของช้างนะครับจะออกดอกช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะประมาณ4เดือนนี้ นะเป็นไม้ที่ออกดอกแล้ว มีกลิ่นนะหอมมากนะกลิ่นเขาจะหอมนะ ยิ่งช้างแดงนะสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นราชินีของกล้วยไม้เลย นะกล้วยไม้ป่าเพราะว่าพบเห็นได้ยากมาก นะครับ ก็มี สีสัน เยอะนะเพราะหลังๆนี่จะมีลูกผสมเยอะ นะการปลูกก็ไม่ยากนะครับก็ส่วนใหญ่พวกนี้เราจะเลี้ยงเนื้อเยื่อมานะเวลาปลูกเราก็ เลี้ยงจากนิ้วเอานิ้วมาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่อันนี้คือไม้เพาะเนื้อเยื่อนะเพาะเนื้อเยื่อไม่ต้องอะไรไปใส่เขานะครับถ้าเราจะเปลี่ยนกระถางนะก็ถอดกระถางนี้ได้เลยนะรากเขาเกาะกระถางแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอดกระถางออก นะครับสามารถสวมไปในกระถางใหม่ได้เลย นะอย่างนี้นะเอากระถางเก่าสวมไปในกระถางใหม่ได้เลย นะเพราะพวกนี้เขาต้องการกระถางแค่ยึดต้นให้มันทรงอยู่ได้เท่านั้นเองนะไม่ได้ ใช้ประโยชน์อย่างอื่นเลยนะเพราะว่าเขาเป็นรากอากาศอยู่แล้วเด้งหน่อยรากเขาก็จะลอยอยู่ข้างล่าง นะช้างนะครับเลี้ยงแสง 4-40% ลดน้ำวันละครั้ง นะยกเว้นหน้าแล้งๆหน่อยนะช่วงไหนอากาศแห้งๆหรือว่าร้อนมากๆอาจจะลดน้ำตอนบ่ายอีกสักหนหนึ่งก็ได้นะเพราะเขาเป็นไม้ล่าอากาศ นะลดปุ๋ยนะให้ดีนะลดปุ๋ยอาทิตย์ละครั้ง นะถ้าไม่ใช่หน้าดอกเนี่ยเราก็เน้นปุ๋ยพวกสูตรเสมอบ่อยๆหน่อยนะพวกสูตร21 21 21นะเพื่อบำรุงต้นให้เขางาม เต็มที่นะครับแล้วอาจจะต้องฉีดยาเชื้อราบ้างนะกับยาป้องกันแมลงนะเพราะว่าช้างเนี่ยเขาชอบจะมี แมลงนะมาต่อยใบเขานะแล้วก็มาวางไข่ นะทำให้ใบเขาเป็นจุดเหลืองๆนะจุดเหลืองๆเล็กหน่อยมันก็จะดำนะเพราะมีเชื้อราเข้าไปทำลายอันนั้นเกิดจาก แมลงชนิดหนึ่งนะเข้าไปวางไข่ที่ใบ นะครับเราก็ต้องฉีดยาป้องกันแมลงบ้างนะ แล้วก็ฉีดยาเชื้อราป้องกันกันบ้างเพราะว่าช้างนี่เราโชว์ผิวใบเขาด้วยนะครับ ใครสนใจช้างนะครับเรามีลิงก์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปดูได้นะเรามีจำหน่ายหลายขนาดนะครับมีหลายไซส์เลยนะทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะเรามีจำหน่ายกดดูในลิงก์ได้เลย นะครับแล้วก็ฝากนะครับหน้าร้านของเราก็มีนะครับหน้าร้านของเราก็มีลิงก์หน้าร้านนะด้านล่างเหมือนกันนะ กดเข้าไปดูได้นะในลิงก์ ของร้านนะชื่อขายกล้วยไม้จากสวนคชาธารออคิด นะครับก็ถ้าเข้าไปในลิงก์นะจะมีไม้ให้เลือกหลากหลายเลยนะครับลองกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะที่ตามชมเราอยู่นะครับใครสนใจเนื้อหาดีๆแบบนี้นะฝากกด ถูกใจนะกด Subscribe เอาไว้นะแล้วก็จะได้เห็นกันอยู่ เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่ชมนะครับสวัสดีครับ